เฮียไหนเปิดแน่เลยช่วยด้วยกลัวผิดทาง
<laughs>
เฮียโดนระเบิดเลยครับ
User left your channel.
แบบเฮียเนี่ยเนี่ย ช่วยด้วยกลัวผิดทาง เดี๋ยวนี้กูจะได้เล่นไหมเนี่ย รอห้องพ่อห้องแม่มึงนานอย่างนี้เลยเนี่ย